บางทีที่เราเหนื่อยอาจไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะถึงเวลาปล่อยของที่แบกมานาน ปีนี้ใครหลายคนรู้สึกเหนื่อยแบบลึก ทั้งที่ไม่ได้เจออะไรใหม่ แต่กลับรู้สึกเหมือนกำลังจะหมดแรงจากข้างใน ความอดทนเก่าๆ หน้าที่ที่เคยรับ ความสัมพันธ์ที่ไม่พูดถึง แม้แต่ความคิดที่เคยเก็บไว้ไม่ให้ใครรู้ มันค่อยๆล้นขึ้นมา โดยไม่มีคำเตือน ดาวเสาร์กำลังโคจรในราศีมีน และมันเหมือนเสียงกระซิบจากจักรวาลว่า หยุดแบกสิ่งที่ไม่ได้เป็นของคุณเสียที ไม่จำเป็นต้องเป็นที่พึ่งให้ทุกคน ไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งเพื่อความคาดหวังของใคร ไม่ต้องกลัวความว่างเปล่า เพราะนั่นแหละ คือพื้นที่ที่คุณจะได้พบตัวเองอีกครั้ง หากคุณรู้สึกว่าชีวิตมันคล้ายจะพังทั้งระบบ คุณไม่ได้แปลกหรือผิดปกติ คุณแค่อยู่ในช่วงปลดเปลือกที่ลึกที่สุดของชีวิต เพื่อกลับมาเป็นคุณ โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก ขอให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนเส้นทางนี้ และคุณจะผ่านมันไปได้ ไม่ด้วยพลังของใคร แต่ด้วยหัวใจของคุณเอง